สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะกลับมาพบกับพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
<laughs> วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Pop It
Pop it
Race โอ้โหดูสิวันนี้สีสันสดใสมากเลยโอ้โห
ฟิงเอาอะไรมาขาย
ไม่อยากรู้ ไม่อยากรู้ว่าฟิงเรียนโรงเรียนเดียวกับพี่ฝนนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลย <laughs> โอ้มีขนมคัพเค้กมาขายด้วยน่ากินมากโอ้โหเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาขนมคัพเค้กชิ้นละสองบาทจ้าโหยชิ้นละสองบาทเองเรียกทุกถูก
แหมฟิงเอาอะไรมาขายเนี่ยดูดิ อืมอ๋อเนี่ยเราเล่นไงเนี่ยพี่ฝน
อุ้ยดูข้างล่างนั่นดิเพื่อนเขากำลังกระโดดใหญ่เลยอ่ะ
อืม เออพี่เอกก็อยากลงไปเล่นแล้วอ่ะ
โอ้โห ดูดิดูเหมือนว่าเราจะต้องแบบกระโดด pop it พวกนี้นะให้ได้เป็นสีที่เราต้องการมากที่สุดอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยสุดยอดเลยโอ้โหดูดิ
อ๋อนี่ไงทางซ้ายมือจะมีสีของชื่อตัวละครเราอยู่ใช่ไหมนี่ไง
เอาจริงเหรอไหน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 
นี่ไงสีเหลืองสีชมพูสีน้ำตาลนี่ไง
อ๋อ นี่พี่เอกเราสามารถเลือกสีตรงนี้ได้เปล่าอ่ะพี่ฝนมาดูแล้วอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไม่รู้ดิโอ้นี่ไงเลเวล
อันนั้นมัน tail เป็นหางเปล่า
เออมันเป็นเลเวลด้วยอ่ะต้องมีเลเวลสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะไรเงี้ย
อืม
โอ้โหขึ้นไปเท่านั้นเราถึงจะสามารถได้หางพวกนี้
อ๋อ เฮ้ย พรีเมียม
อย่างเทโอ้นั่นไงเจอผู้ชนะแล้วเฮ้ยตัวเบลอเลย
พรีเมียมเหรอ
โอ้ผู้ชนะตัวเบลอเลยอ่ะ โอ้โหพี่เอกวันนี้พี่ฝนเขาจะชนะพี่เอกแน่นอนเลยอ่ะจอร์ดว่า
อ่ามันก็ไม่แน่นะ <laughs>
<laughs> มาแล้วมาแล้วโอ้โห ตัวใหญ่มาก ตัวอย่างใหญ่ โอ้
เดี๋ยวตาเราแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่จะตาเราแล้วล่ะมาแล้วมาแล้วตาเราแล้วตาเราแล้วตื่นเต้นจังเลยโอ้โหพี่ฝนเราจะตั้งกระโดด pop it ให้ได้เยอะๆเลยนะอุ้ยเราได้สีอะไรอะสีแดงโอ้สุดยอด
มันวิ่งหรือว่ากระโดดเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ไม่บอกไปก่อนดีกว่ามาแล้วมาแล้ว
วิ่งได้เหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่อุ้ยมันต้องให้ได้แบบสีเราให้เยอะๆไงนี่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 ไง
อ๋อต้องกระโดดเหยียบด้วยโห
<laughs> กระโดดอย่างเดียวกระโดดอย่างเดียวกระโดดอย่างเดียวกระโดดละลานด้วยละลานนี่นี่ละลาน
แหม
<laughs> ละลานเพื่อนจะลายตานิดนึงนะจ๊ะอุ้ยละลานอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรหล่นลงมาเดี๋ยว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 ขอเก็บก่อนอู้ กระโดดเร็วขึ้น สุดยอด
ทำไม
ลายตามากลายตามาก
ทำไมพี่เอกกระโดดแล้วมันไม่ค่อยตรงเป้าเลยอ่ะ
ลายตามากขอบอกว่าลายตามาก <laughs> มันลายตามากเฮ้ยมีระเบิดด้วยเหรอ
มีระเบิงระเบิดด้วย
เฮ้ยมีระเบิดด้วยอ่ะ
โดดไปทางสีอื่นด้วยนี่เอาให้โดนสีคนอื่นไปด้วย
โอ้ โห โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ต้องรีบอย่างนี้ต้องรีบ
โหสีม่วงนี่เขาเยอะมากเลยอ่ะ
ดูซิว่าใครจะชนะ ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ ฮึบเฮ้ยทำไมกระโดดไม่ได้แบบสีเรามั่งเลยอะ <laughs> ไม่เห็นมีสีแดงเลย
อยู่ไหนเนี่ยพี่ฝนโดด
พี่ฝนกระโดดดีๆดิ
พี่ฝนโดดไม่ลงล็อกก็ดิ
เออสงสัยกระโดดไม่ลงล็อกก็ดิ เนี่ยกระโดดไม่ลงล็อกจริงๆด้วย
โหสีเขียว
กระโดดไม่ลงป๊อปอะ
สีเขียวแบบเขากระโดดแม่นมากอ่ะ
กระโดดไม่ลงป๊อปอะ
ของใครสีเขียวเนี่ย โหเยอะมากอ่ะ
เออเยอะมากเฮ้ยกระโดดเร็วมาแล้ว ฮึบฮึบ
เปียกว่ามั่วไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ฮึบ ฮึบฮึบใครจะเป็นฝ่ายชนะโอ้ยพี่เอกตาลายมาก
ใช่พี่เอกก็ตาลายแล้ว
<laughs> โอ้โหพี่เอกพี่ฝนเริ่มตาลายแล้วอะ ตาลายจัดเลยอะโอ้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 
มีคนกระโดดลงมาเหยียบของพี่เอกอย่างเดียวด้วย
โอ้โอ้
ใครเนี่ย
โห
โอ้ป๊อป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 
ใช่เราต้องกระโดดให้ได้เยอะที่สุด
ป๊อป ป๊อปป๊อปนี่โดดกระจายสี
โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วพี่เอกเริ่มไม่ไหวแล้วอะตาลาย
นี่
<laughs> เริ่มตาลายคล้ายจะเป็นลมดมอย่าดมสิจ๊ะ
อย่าดมอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมีระเบิดมีระเบิดตั้มไป
ได้ระเบิดแล้วมันแรงขึ้นเหรอ
นี่เลยได้ระเบิดแล้วปุ๊บเราจะสามารถกระโดด
เอ้ย
pop it ได้แบบหลากหลายนี่ได้เร็วขึ้น
เวรกรรมพี่เอกหล่น
มันจะมีพื้นที่อ้าวหล่นไปทำไม
โดดพลาด
โดดพลาดเหรอ
ยาวเลยอ่ะ
ฮึบ
สีหายเลย
เออสีหายหมดเลยสีเขียวหายหมดเลย
โอ้โหเซ็งเลย
แล้วทำไมกระโดดลงไปอ่ะ
พี่เอกกระโดดพลาดไง
ฮึบฮึบอุ้ยสามสามแล้วอ่ะ
โอ้แพ้เลย แพ้โดยไม่เจตนา ดูหน้าดีหน้าเศร้ามาก
ตาลายจัดเลยอ่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนหน้ามาด้วย เฮ้ยตรงนี้มีที่ให้ฝึกนี่เดี๋ยวพี่เอกฝึกตรงนี้ก่อนได้
ตาลายมากอ่ะขอบอกว่าตาลายมากตาลายมากมากจริงๆ อุ้ยมันไม่ค่อยโดนป๊อปเลยอ่ะ ไม่ค่อยโดนป๊อปอ่ะดูดิใครจะเป็นฝ่ายชนะล่ะเนี่ยโหสีฟ้าแดงสีฟ้าเถือกเลยอ่ะ
ตรงนี้
สีแดงไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
มีที่ฝึกให้ด้วย
มาแล้วเฮ้ยพี่ฝนได้ที่สามพี่ดูท่ากระโดดดิ
โอ้โห พี่ฝนได้ที่สองหรอก
เอาที่สองเหรอหุยดูดิดูท่ากระโดดพี่ฝนดิน่ารักจัง
อืมเซ็งเลยอ่ะ
เฮ้ยดูท่ากระโดดดิโอ้ย
แพ้เลย
โอ้ยกระโดดน่ารักจริงเลยเฮ้ย น่ารักอ่ะโอ้ยตัวใหญ่มากโอ้ย สุดยอดอุ้ยมาอีกแล้ว
มาแล้วพี่เอกได้สีน้ำตาลอ่ะ
อุ้ยได้สีชมพู ได้สีชมพูมาแล้วอุ้ยขอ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 นั้นก่อนขอนั้นก่อนขอก่อนขอ ไม่นาน นี่อุ้ยได้สีชมพูน่ารักมาก โอ้พี่ฝนกระโดดตอนเนี้ย
กระโดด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 
ท้องไส้ปั่นป่วนหมดแล้วอ่ะจอร์ดอ่ะเออใช่จอร์ดพี่ฝนก็ปั่นป่วนเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เรากระโดดอย่างเดียวไง
มีคนกระโดดลงไปแล้วด้วย
เฮ้ยใครเอาสีชมพูพี่ฝนไปหมดแล้วเนี่ย ใครมากระโดดสับหวากไหมเนี่ย
ใครรู้ พี่เอกกระโดดกระโดดเข้าทุกอันกระโดดเข้าทุกอัน
โอ้แย่แล้วอุ้ยสีชมพูมองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
โหพี่เอกอยากได้สีเขียวอ่ะ
ฮึบเฮ้ยชมพูน่ารัก
เดี๋ยวขอซูมหน่อยไกลไปหน่อย
โอ้ยชมพูหายไปไหนหมดเนี่ย ชมพูหายหมดแล้ว ใครมากระโดดทับเราหมดเลย พี่เอก
พี่เอกก็กำลังวงวงอยู่
เพื่อนมากระโดดทับพี่ฝนหมดเลย
โอ้สีส้มเพียบเลย
สีชมพูหายหมดเลย โอ้ my god โอ้
สีฟ้าก็เยอะสีฟ้าก็เยอะเอาสีฟ้าหน่อย
my god สีชมพูหายหมดแล้ว
สีน้ำตาลของพี่เอกก็หาย
โอ้ยสีชมพูไม่มีเลยอะ โอ้โห ดูดิสีฟ้าเต็มกระดานเลยอะเฮ้ยกระโดดเร็วกระโดดเร็วมาแล้ว
ใช่
ได้แล้ว
โดดให้มั่วไปหมดเลย
ไม่มีสีชมพูเลยอะตอนนี้สีชมพูหายหมด
เฮ้ยย่าฮึบฮึบฮึบ
เนี่ยเนี่ยขอดูซูมหน่อยดิโอ้นี่ไงสีชมพูหายหมดเลยอะ มีแต่สีอื่นเต็มไปหมดเลย
สีฟ้าเต็มเลยต้องเอาสีฟ้าออกไปบ้าง
สีชมพูไปไหนหมดแล้วโอ้โห
พี่เอกก็เห็นอยู่นะพี่เอกก็กำลังโดดทับสีชมพูอยู่เหมือนกัน
โอ้โหพี่เอกใจร้าย
คนอื่นก็กระโดดทับของพี่เอกเหมือนกันมั้ง
โอ้
ต้องแบบสลับสลับกันไป
ยสีชมพูหาย สีฟ้าเยอะมาก
เออสีฟ้าเขาโดดทั่วเลยสีส้มก็เยอะ
<laughs> ใครมากระโดดทับพี่ฝนหมด กระจาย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 ความเสี่ยง ฮึบ ฮึบโหมีใครได้ไปแล้วว่ะ
ใครได้ไปแล้วอ่ะ
ระเบิด ใครได้ระเบิดไปแล้ว
ต้องกระโดดดีๆอย่าตกลงไปตายอีก
ฮึบฮึบ
โอ้สีม่วงก็เยอะอยู่นะ
ฮึบโหลายตามาก
ลายตาลายตาตาลายจนลายตา
ลายตาตาลายลายตา
เฮ้ยโหของพี่เอกยังแบบไม่ขึ้นไปถึงไหนเลย
โอ้ โอ้
เพื่อนโดดเหยียบของพี่เอกหมดเลย
โอ้ เฮ้ยโอ้ใครได้ระเบิดไปแล้วต้องสังเกตด้วยนะว่ามันมีระเบิดหล่นลงมาเปล่าถ้าแบบมีระเบิดหล่นลงมาเราจะต้องรีบไปเก็บไง เราจะได้พื้นที่โอ้ดูสิพี่ฝนแบบน่ารักจังเลยกระโดดไปกระโดดมาน่ารักจริงตัวใหญ่
โหสีฟ้าขึ้นมาแล้วอ่ะของพี่เอกไม่อยู่ตรงไหนเลย ไม่มีอันดับอ่ะพี่ฝน
<laughs> เอาแล้วอันดับมันอยู่ตรงไหนอะ
อันดับเราไม่ขึ้นอ่ะ
อันดับเราไม่ขึ้นเลยหรอ
ใช่มันไม่มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาให้ดู
มันดูตรงไหนอะโอ้
โอ้นี่ไง
ยโอ้ยไม่ได้เลยอะ
ทีมทีมทีมทัพทีมว่ะทัพทีมได้ที่หนึ่ง้
โอ ไม่ได้เลยอะดูดิสีชมพูกระจ้อยเลยมากเลยอะโอ้โหอยากได้แบบตัวใหญ่ๆแบบนั้นมั่งอ่ะ
โอ้
เสียดายอ่ะ
เพื่อนเหยียบเกลี้ยงเลย
เออเพื่อนเหยียบเราเกลี้ยงเลยอะหายหมดเลยสีชมพูหายหมดเลยโอเคเดี๋ยวเอาใหม่เฮ้ยคราวนี้ได้สีอะไรอะ
อืม เฮ้ยคันนี้
สีอะไรไม่เห็นมีสีเลย
คันนี้เพลงเป็นสีส้มพี่ฝน
เฮ้ยเราไม่เห็นมีสีเลย
สีอะไรสีขาวอ่ะ
ไม่รู้เฮ้ยสีเหลือง เฮ้ยสีเหลืองชัดอยู่ สีเหลือง
ต้องทำพื้นที่ของตัวเองขึ้นมาก่อน
ทำไมมาทับอะไรพี่ฝนเกลี้ยงเลยเนี่ย
ใช่แล้วเพื่อนทับเราเราก็เลยต้องไปทับเพื่อน แต่คราวนี้ถ้าเราทับแต่เพื่อนเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่า เราอะไม่มีจุดของเราเลย
ใช่ไม่มีจุดเราเลยอ่ะทำไงอ่ะ
โอ้สีชมพูเพียบเลยอะ
โอ้ยสีสีเหลืองหายเกลี้ยงเลยอ่ะ ได้ยินแต่เสียงป๊อแปะป๊อแปะ
<laughs> ก็เม็ดเปาะแปะไม่ใช่เหรอ โอ้เพื่อนทำไม
โอ้ยสีสีเหลืองหายเกลี้ยงเลยอ่ะ
เพื่อนแบบ พื้นที่เยอะมากเลยอ่ะของพี่เอกยังไม่ขึ้นมาเลย ต้องลดสีฟ้าหน่อยสีฟ้าขึ้นที่หนึ่ง ต้องกระโดดลดสีฟ้านี่ไงทางซ้ายมือนี่ไง
ดูตรงไหนอ่ะ อ๋อดูทางซ้ายมือเหรอ
นี่ลดสีฟ้าแล้วก็สีแดงขึ้นที่หนึ่งตามด้วยสีน้ำตาล งั้นพี่ก็พี่เอกก็จะไปโดดตรงสีแดงนะช่วยลดขนาดสีแดง
โอ้ยไม่มีเลยอ่ะ
ของเราแบบไม่ติดไม่ติดโผ
ไม่ติดโผเพราะว่าเพิ่งมากระโดดทับพี่ฝนอย่างเดียวเลย
ใช่แล้วแล้วตอนนี้ก็สีฟ้า สีฟ้าอยู่ที่หนึ่งนี่พี่เอกต้องช่วยลดสีฟ้า
โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สีเหลืองขึ้นมาสักทีขึ้นมาขึ้นมาแซงเขาได้แล้วลูกเอ
โหเล่นยากมากเลย
้ย
โหสีฟ้า ตอนนี้ฟิงเกอร์ฟิงเกอร์ขึ้นที่หนึ่งอยู่
ที่หนึ่งเลยเหรอ
ใช่ฟิงเกอร์ขึ้นที่หนึ่ง เพราะว่าฟิงกระโดดไปกระโดดมาแล้วมีพื้นที่สูงมาก นะ โอ้เอาแล้วโอ้โหพื้นที่ของพี่เอกหายไปแล้ว
เฮ้ยแล้วพื้นที่เราหายไปไหนหมดอ่ะ
พื้นที่เราโดนเหยียบ
area เราหายไปหมดแล้ว
area เราเป็นชิ้นๆไปแล้ว
โอ้ my god อย่างนี้ก็แพ้ดิ
สีฟ้าสีฟ้าเฮ้ยของพี่เอกขึ้นมาแล้วจ้า
สีอะไรอ่ะ
ของพี่เอกขึ้นมาแล้วพี่เอกสีส้ม
สีส้มขึ้นมาแล้วเหรอ
พี่เอกต้องจัดการฟิงก่อนแล้ว สามสิบเก้าวิพี่เอกต้องจัดการฟิงก่อนแล้ว นี่พี่เอกต้องจัดการฟิงแล้ว พื้นที่ของพี่เอกพอมีแล้ว
พี่ฝนไม่มีพื้นที่เลย
งั้นสีม่วงนี่เยอะเหลือเกิน
พี่เอกจะมาทำลายทำไมของพี่ฝนเนี่ย
แต่ของพี่เอกอยู่ก่อน
อ้า
โหพี่เอกตกไปแล้วอ่ะ
เมื่อไหร่สีเหลืองจะขึ้นเนี่ยโอ้ยไม่มีพื้นที่เลย
โหสีม่วงเอาไปกินหมดเลยตอนนี้ครับสีม่วงสีม่วงนำ
โอ้ยสีเหลืองไม่มีเลยอ่ะอ้ายหมดเวลาแน่เลยโห
โอ้ ไม่ได้
โอ้ไม่ติดโผเลยอ่ะ
ไม
ไม่ติดโผเลยสักนิดเดียวดูด
่ ติด คือ คือคนิไหนที่ไม่ได้ไปเหยียบของคนอื่นเลยอ่ะตั้งหน้าตั้งตาโดดอ่ะรู้สึกว่าจะนำริ้วเลย
โอ้ โหเราก็ตั้งหน้าตั้งตาโดดเหมือนกันนะทำไมเราไม่ได้อ่ะ
อืม
โหใจร้ายจังเลยอยากได้บ้างอยากตัวใหญ่อ่ะ เริ่มผ่านแล้วเนี่ยเริ่มผ่าน
สีเต็มเลยพี่เอกได้สีชมพูแหละ
พี่ฝนได้สีอะไรก็ไม่รู้ว่ายังไม่ขึ้นเลย สีอะไรเอ่ย
ทำไมพี่ฝนอยู่ตรงกลาง
เฮ้ยสีฟ้า พี่ฝนได้สีฟ้าอ่อน เอามาทับเราอีกแล้ว ต้องรีบต้องรีบเก็บพื้นที่เรา
นี่ไงเขามากระโดดทับของเราเราก็ไปกระโดดทับของเขา
โอ้ต้องรีบกระโดดมากต้องรีบกระโดดมากกระโดดยังไงให้ได้เยอะๆอ่ะเพื่อน
เป็นไปได้ยากเพราะว่าเราโดนกระโดดทับ เราต้องกระโดดทับโซนอื่นเนี่ยตอนนี้อย่างฟิงอ่ะฟิงไม่มีใครมาทับฟิงก็ไปของฟิงเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ พี่เอกโดนติดตาม พี่เอกโดน stalker
เออ
พอโดน stalker เสร็จปุ๊บ
พี่ฝนก็พยายามจะแบบ
เราก็จะหายไป
กระโดดให้ได้แบบเยอะๆตอนเนี้ย พื้นที่เริ่มมาแล้วพื้นที่เราเริ่มมาแล้วเริ่มมีพื้นที่เป็นของตัวเอง เริ่มมีพื้นที่เป็นของตัวเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับไปซะแล้วคาตา โล่งเลยสีขาวโล่งเลยคราวนี้
โอ้ พี่บอยทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
ลงไปสวยงาม
โอ้โห ลงมาอย่างสวยเลยโอ้โหสุดยอดเลยเฮ้ยเฮ้ยกลับลงไปเล่นใหม่ได้ไหมเนี่ยโอ้ลงไปไม่ได้ด้วยอ่ะ
พี่เอกก็อยากเข้าไปเล่นใหม่เหมือนกันโอ้ดีได้แล้วสีชมพู
โอ้โห
โอ้พี่เอกตามไม่ทันอะ
หล่นลงมาเฉย
พื้นที่เขาเยอะมาก
ไม่อยากพี่ฝนเวียนหัวมากเลยอ่ะ
สีมันเยอะไง
ใช่แล้วมันแบบเวียนหัวจัดๆเลยอ่ะดูดิใครจะชนะดูดิสีเต็มเลยอ่ะ
โอ้พี่เอกโดดลำบากแล้ว สีพี่เอกโดนเก็บหมดเลยอะ
เวียนหัว <laughs> เวียนหัวจัดๆโอ้ตัวนี้สีอะไรอ่ะสีม่วงเหรอโอ้ยสีม่วงกำลังนำเออใช่ไม่มีใครตามคือแบบว่าได้เปรียบมาก
ใช่ ใช่สี สีม่วงโดดตามพี่เอกอย่างเดียวเลย
ถ้าแบบไม่มีใครตามก็จะแบบได้เปรียบไงเอาแล้วสีเหลืองมาแล้ว
ใช่ ตอนนี้สีเหลืองเริ่มขึ้นแล้วแต่ว่าพี่เอกต้องโดดคืนสีม่วงก่อน
ใช่ใช่ เฮ้ยตอนนี้พื้นที่สีอะไรอ่ะสีฟ้าเหรอ สีฟ้านำมากนำสุด
ก็ ไม่รู้จะทำยังไง คือถ้าพี่เอกกระโดดไปตรงอื่นสีม่วงก็จะตามมาทับเพราะนั้นพี่เอกต้องกระโดดสีนี้ไปก่อน แล้วก็สีฟ้าที่นำไม่มีใครตามทับด้วย ทับน้อยไงจังหวะทับน้อย
มาแล้วมาแล้วอุ้ยกำลังสูสีเลยอะฟ้าส้มฟ้าส้มนี่มาแล้ว ฟ้าเหลืองส้มเนี่ยกำลังสูสีเลย
โอ้พี่เอกกับไม่ได้อยู่ในโผ
เฮ้ยสีชมพูมาเฮ้ยสีชมพูเข้าแล้ว
มีคนโดนระเบิด
สีชมพูเข้าแล้วรอบนึงเมื่อกี้
เข้ามาแป๊บเดียว
เออเข้ามาแป๊บนึง
แล้วเพื่อนก็เอาไปหมดแล้ว
ใช่ใช่
โดนระเบิดแต่เมื่อกี้หายไปทั้งลูกเลย
มาแล้วชมพูมาแล้วชมพูมาแล้วเฮ้ยชมพูที่สามแล้ว
ต้องตาม ตามไปขึ้นให้ได้อีกสิบเอ็ดวิเท่านั้น
เฮ้ยที่สามแล้วที่สามเร็ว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  ตอนนี้สีฟ้า
ต้องเอาสีเหลืองลงเอาสีเหลืองลงเอาสีฟ้าลงด้วย
โอ้สีฟ้านำแล้วอ่ะ
สีฟ้าลงสีฟ้าลง
เฮ้ยชมพูที่สองชมพูที่สองเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยใครได้อะ
ได้อะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
อ้าวได้ด้วยเอ้ย
โอ้เก่งเก่ง
ในที่สุดเราก็ได้กระโดดกับเขาแล้ว
เก่งเก่ง โอ้สุดยอดสุดยอดนี่
ได้กระโดดแล้วโอ
เย้ ดีใจด้ว้ย
<laughs> ได้กระโดดแล้วจ้า
ว้าว เย้โอเคเอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้สนุกหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะวันนี้พี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกกำลังตั้งหน้าตั้งตาอยู่เดี๋ยวก่อน
<laughs> ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า อุ้ยสีชมพูอ่ะปิดท้ายด้วยสีชมพู ต้องรีบโดดต้องรีบโดด
โดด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 ตรงไหนได้โดดไปก่อนตอนนี้
ต้องรีบโดดใช่ต้องรีบโดด